สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะมารีวิว ทรงผม อาม่อนกับอาโม่นะคะ อาม่อนกับอาโม่ตามใจย่านะว่าย่าจะให้ตัดผมทรงไหน เป็นอยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะหาผมทรงผมเท่ๆ ให้อาม่อนกับอาโม่ ตั้งใจมาก นั่งนิ่ง ดูลาย ย่าจัดให้เองนะสำหรับทรงผมสองแสบนะคะ อยู่ในช่วงปิดเทอมนะ ถ้าเกิดว่าเปิดเทอมก็ตัดผมทรงนักเรียนเหมือนเดิม ลายสวยไหมคะ จะเรียกได้ว่าผมทรงตามใจย่านะ ดูน้อง <laughs> นั่งรอตัดผม <laughs> นี่เลย ทรงผมของน้อง จะได้ประมาณนี้นะ เท่คนละแบบ สองคนนี้นะ เวลามาตัดผมช่างเขาจะชอบ เพราะว่าเขาจะนิ่งนะคะ เขาจะนั่งนิ่ง สามารถทำลายทำอะไรได้เนาะ นี่ น้องจะลายไม่เยอะเท่าพี่นะ เพราะว่าน้องผมเส้นเล็กเล็ก นี่ค่ะทุกคน <laughs> เสร็จเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ